ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาที่ พระธาตุนาดูน นะซึ่ง เป็นสถานที่ ที่นำพระ อัฐิเนาะของพระพุทธเจ้า นะ อัญเชิญมาจาก นะ ประเทศอินเดียบังคลาเทศ นะช่วงที่เผยแผ่เนาะ เทศนากันแรกนะครับอันนี้เรา มาเห็นนะฮะปฐมเทศนา มีชื่อว่าเป็นเทศกันแรกนะฮะธรรมจักรกัปปวัตนสูตรนะฮะเรียกสั้นๆว่าธรรมจักร ธรรมจักรแปลว่าวงล้อธรรม นะใช้เป็นเครื่องหมายหรือสัญลักษณ์ทางพระพุทธศาสนา นะมี ลักษณะเป็นรูปวงล้อมี8ซี่ นะ12ซี่ นะโดยให้ความหมายต่างกันครับคือ8ซี่ก็หมายถึงมรรค12ซี่8ซี่ก็คือหมายถึงมรรคมีองค์8นะ12ซี่ก็หมายถึงอาการหมุนของอริยสัจ4นะ หรือปฏิจจสมุปบาทนะครับ12องค์ธรรม นะธรรมจักรก็เป็นชื่อเรียก นะปฐมเทศนา หรือเทศการแรกของพระพุทธเจ้า นะที่ทรงแสดงแก่พระปัญจวัคคีย์ทั้ง5นะก็คือโกธัญญะวัปปะภัททิยะมหานามะอัสสชิที่ป่าอิสิปตนะมฤคทายวันนะฮะแขวงเมืองพาราณสีเมื่อวันเพ็ญกลางเดือน8นะท่านก็ แสดงธรรมนะมาจาก กัปปะวัตนสูตรนะ เป็นเทศการแรกนะครับ ครั้นรุ่งขึ้นแห่งวันอาสาฬหบุญณมีพระองค์ ทรงแสดงปฐมเทศนาโปรดปัญจวัคคีย์เป็นใจความโดยย่อว่าซึ่งมีเนื้อหากล่าวถึงอริยสัจสี่ ได้แก่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคที่พุทธเจ้าตรัสรู้นั่นเองนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ ท่านเนื้อหานะฮะประเด็นแรกก็คือว่า เสวยสุข นะฮะก็ไม่ได้เป็นหนทางที่จะทำให้เราบรรลุธรรม หรือทรมานตนเอง นะอดข้าวอดน้ำนะครับผายผอมนะฮะ ก็ไม่ทำให้เราบรรลุนะ บรรลุธรรมะ นะท่านก็เลยใช้คำ นะเดินสายกลางนะครับ นะ มัชฌิมาปฏิปทา นะเดินสายกลางนะครับดีที่สุดแล้วก็ เนื้อหาก็คือเรื่องอริยสัจสี่ นะครับอันนี้ก็เป็นที่มาของคำว่าปฐมเทศนา นะเทศกันแรกนะครับซึ่ง ปัญจวัคคีย์ทั้ง5นะโกธัญญวัปปะ ภัททิยะมหานามะอัสสชิ ก็ เป็นพระอรหันต์ในลำดับถัดมานะท่านแรกก็คือพระโกณฑัญญะซึ่งเคยเป็น ผู้อุปถากนะครับ นะพระพุทธเจ้า นะอยู่6 ปีนะครับ หลังจากที่ท่าน ได้มา เสวย นะเป็นปกติเดินสายกลางนะฮะ ปัญจวัคคีย์ก็ พระพุทธเจ้าคงจะไปไม่ถึงไหนแล้วล่ะฮะก็เลยมา อยู่ที่ เดินทางมาที่ ป่าอิสิปตนะมฤคทายวันนะครับแขวงเมืองพาราณสี พระองค์ก็เสด็จตามมาแล้วก็ โปรดนะฮะ หลักคำสอน นะเทศแรกก็คือธรรมจักรนะครับ นะอันนี้ก็เป็นที่มาของคำว่า หลายคนไม่รู้ว่าพระสงฆ์องค์แรกก็คือ พระโกณฑัญญะ วัปปะภัททิยมหานามะอัสสชิอีก5รูปนะฮะ1 บวก 6 1ก็คือพระพุทธเจ้าอีก5ก็พระพุทธเจ้านะฮะ ที่บวชให้ 5 องค์ด้วยกันนะครับ